สวัสดีครับผม นะครับวันนี้ผมจะพามาชม 7840 ไถหางบุกเบิกครับผม ฐาน3โค้งหาง4สุดฐานพี่น้องสุดฐาน <laughs> โอ้ สุดยอด ครับ วันนี้อยู่กับทีมงานไร่พรเจริญ2นะครับผม โอ้ สุดฐานสุดฐาน นี่ครับรถใหญ่ๆต้องไถแบบนี้นะครับ แต่ว่าแปลงนี่ก็ขอออกตัวไปก่อนนะครับ ไถเร็วไม่ได้ครับผม ถ้าไถเร็วนี่ผานมุนแน่นอน เพราะว่ามันเป็นแปลงโละปลาอย่างเก่านะครับ ต่อฝังดินมันหลายครับผม เพิ่นเลยต้องไถไอ้ เกียร์ M2 นะครับ ได้เห็นไหมครับต่อ มันเป็นหากยางอยู่นะครับหากยางเป็นๆอยู่ มันก็เลยไถเร็วอะไรครับ ปกติมันก็ไถ M3 แล้วครับ เนี่ยเห็นบ่หาก มันเป็นต่อยางนะครับเพิ่นโละต่อยางมันเอาออกก็เบิด บางเทื่อก็เป็นต่อใหญ่สินะ โอ้สุดฐาน <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับผม บอกเลยว่าสุดฐานสุดฐาน ครับฟังเสียงรถเสียงมันก่อต่อ ไถเร็วไม่ได้ครับ เดี๋ยวผานขาด รถแต่มันแห้งอยู่แล้วนะครับ แล้วยางไม่เป็นหางแฝงพร้อมด้วยนี่ รู้สึกว่าผานใบหนามมันมาหมุนด้วยนี่ เดี๋ยวนะ ผานใบหนาบ่หมุน เดี๋ยว มาหมุน <laughs> ให้ลูกปืนแตกแล้วบ่ ลูกปืนแท้ ได้อยู่ดอกครับลองมึงไหม มันฝืด มันฝืด ลองไถยังไหมครับมันหมุนป่ะ เนี่ยครับเพิ่นไม่ค่อยได้ใส่นะครับปกติมันใส่แต่ระเบิดด่าน แต่ว่าแปลงนี้มันเป็นแปลงโล แปลงนี้มันเป็นแปลงรถต่อยางนะครับ ริปเปอร์ก็เลยบ่สามารถมาเกาะได้เพราะว่าอย่าง เพราะว่าปัญหาก็คือยาน safety มันขาดดูนะครับ ก็เลยเอาหางสามมาไถเอานะครับผม โอ้ผ่านลูกหนานไม่ค่อยอยากหมุนนะครับ ลูกปืนไม่ได้แตก <laughs> แต่ว่ามันหาไม่ค่อยหมุน นะครับโดนๆจะใส่งานเธอหนึ่ง มันก็เลยอยากมีปัญหาแน่จักหน่อย แต่ว่าความลุกนี่ไม่ต้องพูดแล้วครับ <laughs> แหงมาไถเกียร์ต่ำๆนี่แหงเขาเลิกครับผม มึงรถเนี่ยเนาะขั้นบักไงนึง โอ้สุดยอดสุดยอด เนี่ยครับเป็นที่บุกเบิกป่านะครับ ไถเร็วได้ บางคนก็สิว่าโอ้ รถคันไงปานนี้ก็ไถซ่าเนี่ย มันก็แล้วแต่หนางานนะครับหนางานนั่นสิโอ้ย สิมาไถเร็วๆนี่บ่ได้หรอกครับผ่านขาดทิมเบิดแล้ว มันจะได้ซื้อแต่ลูกปืนละใส่ครับมาไถเร็ว ฮะเดี๋ยวพาไปชมทั้งขายจังหน่อย7840เทอร์โบ Y ไร่พรเจริญ2สุดฐานสุดฐาน เขาเลิกครับ ครับเดี๋ยวมึงความลึก ประมาณ35 ถึง 40 เซนนะครับเนี่ย นะครับโอ้ <laughs> ดินทรายเนาะ ดินทรายนะครับแปลงนี่เด้อ เดี๋ยวก็จะว่าโอ้มันก็เขาเลิกในแปลงดินทรายมันก็แม่นนะครับเขาเลิกไอ้หลีครับดินทรายนะ ดินเหนียวไทยพวกเขาแน่นอนครับ มึงก็รู้ครับสุดผานอ่ะ เนี่ย โอ้แน่นอนจริงๆแน่นอนแน่นอนเอ้าเผลอแป๊บเดียวไปห้อยพุ่นเหรอ เครื่องหัวเข่าอ่ะ <laughs> ประมาณ35 ถึง 40 เซนนะครับ พอมันไถเลิกอีนะครับรถใหญ่ อันนี้เป็นโค้งหางซีนะครับแต่ว่า เฮ็ดเป็นหางสามแต่ว่ากระทู้ผานนี่ขยับออกมา ตรงกลางนะขยับออกครับ ถอดหางที่ซีออกชิม ให้มันเหลือแค่3ผานแต่ว่าระยะกระซ้ำเก่า นะครับ สุดผาน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยรถใหญ่เฮ็ดหยังก็ได้ง่ายเบิด ไถหางเงาก็ได้ไถหางสั่นก็ได้ รถใหญ่ รถน้อยไถได้แต่หางน้อย หางใหญ่ลากเข้าไป เนี่ยไถ M2 ก็ชิวๆเลยล่ะครับ ยันแต่โซเฟอร์รับก้อนละอยู่ทั้งรถอ่ะ เพราะว่าแปลงมันยาวประมาณ500 เมตรพุ่น พื้นที่ตรงนี้ก็ แปลงนี้เฉพาะแปลงนี้นะประมาณ30 ไร่ครับดิ นะครับเฉพาะแปลงนี้นะ30 ไร่ โอ้ไปไกลแล้ว ไถจนฮอดดินทรายเหลืองอ่ะเลิกบ่เลิกก็ได้ แปลงนี้ดินทรายนะครับแต่ว่ามันเป็นแปลงโละปลาอย่างแต่ว่ารับรองว่าอ้อยงามแน่นอนครับ เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม7840ไถหางบุกเบิกเพียงตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายขั้นใดไปทายอยู่ใส่ ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ